ครับ สวัสดีครับ checkraka .com นะครับ วันนี้เราจะพามาสัมผัสเจ้า Honda MSX 125 SF SF เนี่ยคือเป็นรหัสต่อท้ายสำหรับรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นที่เพิ่มเติมจากตัว basic เดิมที่มีอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ย SF เนี่ยย่อมาจาก Street Fighter นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือในเรื่องของไฟหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ทั้งไฟสูงและไฟต่ำ ตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราจะเปิดออกมาเนี่ยจะต้องดึงทั้งฝาหลุดออกมาเลย แต่อันเนี้ย สามารถเปิดโดยการใช้กุญแจเปิดปุ๊บฝาถังเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นบานพับติดกับถังเลยเนี่ยซึ่งเป็นแบบเดียวกับ Big Bike เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาก็คือตัวมาตรวัดเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟหน้าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี อย่างที่บอกไป ตัวนี้จุดเด่นก็คือดิสเบรกเป็นคาลิปเปอร์สีแดงๆทั้งหน้าและหลัง สวยงามเด่นสะดุดตาทีเดียว แล้วก็ตัวโช้คคู่หน้าเนี่ยจะเป็นโช้คหัวกลับ สีทองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัว MSX อยู่แล้ว ในส่วนโช้คหลังก็จะเป็นโช้คเดี่ยว เป็น swing arm นะครับ เครื่องยนต์ของ MSX ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ สี่ จังหวะ ตบลง หนึ่ง จังหวะเป็นเกียร์ หนึ่ง แล้วงัดขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเกียร์ที่ สี่ นะครับ เป็นเกียร์เหมือนเกียร์มอเตอร์ไซค์ผู้ชายทั่วๆไปเลย เดี๋ยวเราจะไปสัมผัสดูกันว่าสมรรถนะของ MSX เนี่ยจะเป็นยังไง จุดเด่นนอกจากความสวยงามแล้วก็ความกระทัดรัดสีตัดเป็นสวยงามของ MSX ตัวนี้แล้วเนี่ย ความคล่องตัวเนี่ยนะว่า ใช้งานได้คุ้มค่าแล้วก็การขับขี่ในเมืองในทางแคบๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีทีเดียว ตัวแฮนด์เนี่ยไม่กว้างจนเกินไป เวลาเรามุดไปตามช่องของทางแคบๆที่ระหว่างรถยนต์ในแต่ละเลนเนี่ยสามารถไปได้ง่าย ในส่วนของสมรรถนะเนี่ยอัตราเร่ง ตอนออกตัวหรือแม้กระทั่งตอนเร่งแซงในช่วงความเร็วต้นถึงความเร็วกลางเนี่ยนับว่าทำได้ดีคล่องตัวและ ฉับไว การตบเกียร์เข้าเนี่ยสามารถเข้าได้ง่ายสะดวกแล้วก็แม่นยำมาก คลัตช์เนี่ยเบามือบิดได้สะใจมากทีเดียวนะครับ ในเรื่องของความเร็วสูงเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะกับ MSX มากนัก ซึ่งตัวนี้เขาออกแบบมาให้ขี่ในเมือง ในระยะทางที่ไม่ยาวเกินไป ซึ่งถามว่าขี่ยาวได้ไหมก็ขี่ได้นะครับ ขี่ยาวๆเนี่ยระยะทางไกลขี่ได้ แต่ว่าการทำความเร็วสูงๆนั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะนัก เนื่องจากมีแค่สี่เกียร์ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าขี่ใช้ในเมืองชานเมืองเราขี่ไปเรื่อยๆสักความเร็วสักเจ็ดสิบเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากทีเดียว ผมว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวเนี้ย MSX ตัวนี้ SF ด้วยนะ ต้องเป็น MSX 125 SF ราคา เจ็ดหมื่นห้าร้อย บาท ณ วันเปิดตัว มันจริงๆ Street Fighter